วันๆเอาแต่นั่งถอนหายใจมันช่วยแก้อะไรได้บ้าง แฟนเพื่อนผมวันนี้เขาได้เลื่อนตำแหน่งอีกแล้ว ไม่เหมือนบริษัทคุยแตกของคุณ ไม่เห็นมีท่าทีอะไรเลย
แต่ฉันกำลังพยายามอยู่นะ
พยายามงั้นเหรอนี่ผมต้องปรบมือให้กำลังใจคุณด้วยไหม พยายามของคุณอะ ถ้าคุณสำเร็จผมคงต้องแก่ก่อนละมั้ง ทางบ้านผมอะถามมาอีกแล้วนะ ว่าเมื่อไหร่จะซื้อบ้านหลังใหม่ บ้านหลังนี้มันเล็กเกิน พ่อแม่ผมมาทีไรก็ไม่ค่อยสะดวก
ก็ฉันกำลังพยายามอยู่นี่ไง
น่าเบื่อใช่ไหม
เจ้านายรับปากฉันแล้วไม่ใช่หรอว่าครั้งนี้จะเลื่อนตำแหน่งใหม่ให้ฉัน
ผมเพิ่งเลื่อนตำแหน่งให้คุณไป รออีกหน่อยนะ
ปีที่แล้วก็พูดแบบนี้กับฉัน ให้ฉันทำแบบนี้ต่อไปอ่ะฉันมองไม่เห็นอนาคตเลย
คุณจะทำไม่ทำ ไม่ทำก็ออกไป ไปตักน้ำมาให้แก้วหนึ่ง
พี่กุ้ย ช่วงนี้มีงานอะไรที่สามารถหารายได้เสริมได้บ้างอะ
หลังเลิกงานเธอก็ไปขับแก๊ปสิ
กลับบ้านดึกไปอะแล้วพรุ่งนี้จะมีแรงมาทำงานเหรอ
อันนี้เธอคิดเอาเองแล้วกัน พนักงานอย่างเราอ่ะโอกาสรวยมันยาก
ฮัลโหล
พี่เชอร์ อาการป่วยของแม่กำเริบอีกแล้วค่ะ
โอเคโอเครู้ละไม่ต้องเป็นห่วงนะ พี่กุ้ย หนูไปค่ะ
นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วทำไมถึงเพิ่งกลับมาคุณมีคนอื่นข้างนอกใช่ไหม
ฉันไปสัมภาษณ์งานมา
สัมภาษณ์งานแล้วไม่ต้องสนใจคนในครอบครัวเหรอ
ฉันไม่สนใจยังไง
คุณว่าคนอื่นเขาทำอะไรก็สำเร็จ แต่คุณทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักอย่าง ดูตัวคุณสิ ว่ามีความเป็นผู้หญิงอยู่หรือเปล่า
ฉันเหนื่อยแล้วอะขอตัวไปนอนก่อนนะ
ค่าน้ำค่าไฟที่บ้านมาแล้วนะอย่าลืมไปจ่ายล่ะ
เอ่อมีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่มีอะไรค่ะมีเรื่องในครอบครัวนิดหน่อยอะค่ะ
ได้ยินหรือยัง นี่เธอยังรู้จักกลับบ้านอยู่เหรอ ส่งข้อความไปก็ไม่ตอบ โทรไปก็ไม่รับ
ฉันยุ่งอยู่
มัวยุ่งเรื่องอะไร แค่ดูก็รู้แล้ว ว่าเธอไม่รักฉันแล้วใช่ไหม วันๆยุ่งยิ่งกว่าหมาซะอีก เดี๋ยวทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำโอทีได้เงินมาแค่นิดเดียวเอง
พอได้แล้วนะ ถ้าคุณรับมันได้ คุณก็รับ แต่ถ้าคุณรับไม่ได้ พรุ่งนี้เราก็ไปหย่ากัน เราก็ไปหย่ากัน
คุณพูดอีกทีสิ
ฉันพูดว่าถ้าคุณรับไม่ได้ เราไปหย่ากัน
ฉันมันตาบอดเองที่ไม่ได้จะมาเป็นแฟนฉันมันตาบอดเองที่ไม่ได้จะมาเป็นแฟน ที่รักผมกลับมาแล้ว เอ้าโทษทีผมทำคุณตื่นเหรอ เป็นอะไรหรือเปล่า คงฝันร้ายอีกแล้วสินะ
ที่รัก คุณหิวไหมเดี๋ยวฉันไปต้มมาม่ามาให้
ผมไม่หิวครับ แล้วคุณล่ะหิวไหม เดี๋ยวผมพาไปกินหมูกระทะ
ฉันไม่หิวอ่ะ คุณเหนื่อยไหมอ่ะ คุณเป็นเสาหลักของครอบครัว คุณต้องดูแลตัวเองดีๆนะ
จ้า รู้แล้วนะ ไม่ร้องแล้วนะ ผมอ่ะ จะอยู่ข้างคุณเสมอ